สวัสดีครับผมพี่น้องบ่าวต๋อมอีสานแท้ครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้อง ขึ้นเขาหาเห็ดเผาะอีกคือเก่าครับ มากับสาวไก่สองคนครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็ เวลาก็ แปดโมงแล้วครับแปดโมงกว่าๆจักหน่อยพี่น้อง หลายมื้อแล้วครับบ่ได้มา มันสองสามมื้อแล้วบ่บ่ได้มา เอา เพื่อรถก็หลายหลายคนก็หลายหลายครับมื้อนี้ สงสัยสิปลาแตกแล้วล่ะครับ เอาลุ้นกันครับผม สิได้บ่เนาะหาไปนี่แหละครับ ครับผมพี่น้องเห็ดเผาะดอกแรกครับ สองดอก เคลียร์ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเนี่ย สามดอก อืมครับผม อืมเยอะ สามดอกครับนี่ ครับพี่น้อง แตก นี่ครับพี่น้อง พอแตก
อยู่กับเหง้าพริก
เหลือเข้าเอามือนั่นคือ ช่วงเหลือเอาเบิด ครับผมพี่น้อง
อืม
สาวไก่พอแล้ว ออกไง มันส้มสีแก่จังหน่อยครับพี่น้องพอดีเป็นหนัง
อืม หนังหมู
หนังหมู ยำปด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 แซ่บๆนะพี่น้อง
นี่อืมอืม อืม
อืม อืม นี่แม่นบ่ ขาวๆนี่แม่นบ่ เหยียบจนมันบ่เลย
อืมงาม
มันใหญ่งามแล้ว นั่น เลยออกรถ พี่น้อง เห็ดเผาะ แตก อืม คุณ
ดอกขาวงามขนาด
พี่พี่ ยังเหลือเป็นหมู่ให้เก็บอยู่เด้อพี่น้อง อืม อืม สองดอกหรืออาจจะหลายกว่านั้นนะ นั่น ยังแตกอยู่เลยพี่น้อง อืม แม่นได้แตกๆนี่ อืม ลักษณะครับนะ สองหน่วยมา สองดอก เอาสามดอก นะครับ นั่น เห็ดเผาะ ครับดอกนึง อาด เห็ดเผาะใหญ่พี่น้อง อืม อืม ห้าหกดอกเต็มกำพี่น้องเอ้ย ดอกนึง
เอาบ่เบิดมื้อนี้
เอาฟ้าวมือนั่นเอาพวกเลย ครับอยู่น้ำเหงาสิครับมันหายาก
หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่มันก็ขึ้นกับตาไว้ มันนักกะไร <laughs> ครับ หาแป๊บเดียวได้ครับนี่ ครับพี่น้อง ในหู ในหูหนู โซ่หน่วยเห็ดพี่น้องเอ้ย นี่ไงครับ ครับผมพี่น้อง อืม เกิดช่วงสิครับ บ่เห็น <laughs> ยางมา เหยียบแน่ แตกแน่ นี่ครับ อืมหกครับ นี่
โอ้ยโลกที่ดีอยู่เนาะ โอ้ย
นี่ไง ครับพี่น้องลักษณะมันแตกขึ้นมา เห็นหน่อยๆครับขาวๆ ขึ้นเคลียร์ขึ้นมาไว้ พูดนะ โอ้โอ้
โอ้สิดีของไปตาย
ไปเรื่อยตัวนี้ ว้าดอกไง อู้สะอ่อนดอกเห็ดพี่น้องเลย พูดนะ ผม ดอกที่สอง นะครับ
โอ้ย
สี่หน่วย
โอ้
มันก็ขึ้นมาสิมันเถ่าครับว่ากันเป็นลักษณะนี้พี่น้องเลย โอ้
จนปีนแบบ ปีนปีนมาคัก
ขี้กันขึ้นมาเลยเลย
เนี่ย
เออตัว ครับดอกนึง อืมดอกไง ครับเนาะ อืม อืม
โอ้ โหหนีบเลยบ่ นี่ดิ
อืม ตรงนี้ นะครับ
อืม ตาบ่ต้องขวดลงเลย
เกี่ยงมันแห้งเนาะ
ดินมันแข็ง
เดี๋ยวเห็น ชัดเจนนะครับ ปลาหกคักเด้อพี่น้อง <laughs> หกหก เราสิย่างไปหาเลาะเบิ่งละโงกทางพุ่นครับ จังสิมาหาเคลียร์เบิ่ง เห็ดเผาะ <laughs> เพิ่นว่า ไทบ้านเขามาเอาเห็ดระโงกบักหลายว่าซั่นพี่น้อง พูดแล้วเป็นกระยังพุ่นละ
มื้อก่อนเราต้องก็ได้ระโงกขาว
แม่นเมื่อก่อนผมก็ได้ละโงกขาวดอกหนึ่ง ดอกเถา นะครับว่าสิย่างไปเบิ่งหม่องที่บ่าวต้อมได้ละโงกขาวนะครับว่ามันสิออกบ่เนาะ ห้าฟุกห้าหมาน นำกระเจ้า <laughs> ว่าได้ยินข่าวว่าออกมา เป็นนั้นอาทิตย์แล้วครับ เห็ดละโงกนี่ ว่าหันอีแม่เพิ่นก็ได้ เห็ดเผิ่งเห็ดหยังไปนำอยู่ครับเห็ดเผิ่งมันออกความเห็ดละโงกนะครับ เนาะคอยหากันไปเนาะพี่น้องเนาะตุ่นน้ำกันไปนี่แหละครับ หกครับพี่น้องเอ้ย นะ ไปครับผม มองกระดอกนี่วะพี่
ไก่เบิดแล้ว
ซองหาเห็ดเผาะมานำทาง เห็ดเผิ่งพี่น้องเอ้ย
ก็เฮ็ดอิหยัง
แม่นบ่ เห็ดเผิ่งเด้น่ะ โอ้
เฮ็ดเผิ้งถูกกินเบิดแล้ว
เจาะปวกเจาะบ่ล่ะ <laughs> อืม
นี่เฮ็ดอิหยังนี่
เฮ้ย
โอ้เฮ็ดดิน
โอ้เห็ดเห็ดโคกเห็ดปลาก็ออกแน่ละเผาละ
เอาอัน
หั่นหั่นขาวขาวนี่ยัง อืมพี่น้อง เห็ดหยังนี่ เห็ดดินไง
เฮ็ดดินงามแท้
ว้าดโต
อืมเฮ็ดดินมางามแท้ นะ
แข็งพี่ลูก
อืม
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 เห็ดโคกกำลังออกพี่น้องเอ้ย
เราต้องเคลียร์เบิ่งเด้อ
อืมมีหม่องเดียวนี่แหละจุดเดียวนะครับ มันไฟบ่ไหม้พี่น้อง มันหก
เห็ดผึ้งขม
เพิ่งคมบ่มันขาขาลาย
มันขม
โอ้พี่น้อง เออนี่แหละมองบ่ ใส่ใส่ ปาดปาดพี่น้องมองบ่ตอมมาเอามือนั่นนี่สองดอกแล้วก็นี่อีก ปาดสาวไก่ สาวไก่ดีใจพี่น้องเอ้ย พี่ บ่ตอมไม่เห็นหมองแล้วพี่น้องเห็นหมองไว้มือนั่นแหละก็ได้ยางมาเบิ่งได้ยินอันเพิ่นว่า
อุ้ยมีดบ่ได้เอามา
เฮ็ดระโงกออก
เอาเป็นหยัง้
โอ มีจักดอกหมองนี่สามบ่
สามดอก
มองหันอีกสองดอกงามๆสิล่ะ
เอาเอาเอา
ก็เจ้ามาไต่
จับไก่บ่ได้เอาอันนั้นมา
บ่ตอมได้ยางมาเบิ่งบ่งบ่ตอมเอาเฮ็ดระโงกขาว นี่นะ
พี่น้อง
ขาวใหญ่คัก บ่เคยเห็นดอกใหญ่ปานนี้พี่น้อง ใหญ่ซะอ่อนคัก อ่า ที่ใดบ่ได้เอาไทบ้านมานำ
เห็นเห็นแต่ แต่อยู่ข้างทางเนาะเขาเจ้าขายอยู่ข้างทางเนาะบ่าวตอง
แม่น อืม มันบ่มีไข่ดอกมันมันใหญ่เหรอ
มันไงพร้อมกันเนาะ
อืม
แต่ที่แ
อืมครับนี่นี่พี่น้อง นี่ดอกงามคักปานใด ปาดโธ่ โอ้โอ้
อุ้ย
โอ
ลูกมัน้
นั่น
ลูกมัน ออกแล้ว
ปาดโธ่ ดอกใหญ่งามแต่พี่น้อง ผมบ่เคยพ้อ อืม โทรศัพท์เขา
สามดอก
สามดอกเป็นหกดอกแล้วครับ
หกดอกพี่น้อง
หมู่นี่ งามๆซะ
โอ้ย
นั่นนั่นเห็ดเผิงแดง หวานบ่สาวไก่เห็ดเผิงอันนี้
หวาน อืม
พี่น้องเด้อ
โอ้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง
โอ
ภารกิจเราสำเร็จ
้
ไป ย่างอ้อมอีกเนาะมันบ่ทันได้เลาะทั่วอยู่เด้
ครับ ฮักก็หาแต่หม่องที่บ่าวตอมเคยเอานะพี่น้อง บ่แม่นเคยเอาดอกเคยเห็น เคยได้ดอกบานมันน่ะนะ
มื้อก่อน
เมื่อก่อนนี่วันวันก่อนนี่ครับ บ่าวตอมก็เลยเว้นไว้มื้อนี้เฮ็ดงานนะครับเออเมื่อวานนี่เฮ็ดงาน หาไปนำกันนี่แหละครับ พี่น้อง พี่น้องบ่ตอมเห็นอีกแล้วดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ปาดสองดอกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องมึงน่ะ เห็ดระโงกคือเห็ดหยังพี่น้อง โอ้สะอ่อนเห็ดพี่น้องเอ้ย
พี่น้องมันกับปัน
ปาดสำหนาคนเลยพี่น้อง
กับปันซอไก่ กับปันซอไก่บ้างนะ
นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ ปาดตัว โอ้ออกยาวมากสิตัวนี้ไหม โอ้โหโหโห จกเอาเนี่ยมันกินได้เด่น <laughs> ขา ขามันหนามันดอกไงพี่น้อง ปาดดอก
ขอเขาขอนะ
ดอกตูมเนี่ยพี่น้องเนี่ย
กำลังบาด
ปาดโถ นี่แหละดอกใหญ่ๆเนี่ยป้าตอมได้เมื่อน่ะ มันบ่ตอมเอาโทรศัพท์อีกกันเครื่องนึงไทยนะเลยบ่ได้ให้สาวไก่เอาลงลืม นี่ครับพี่น้อง ก็สี่ห้าดอกอยู่ อืมพอเท่า อ่ะ นี่ครับ กิ่งคุลุคุลุเอาละ โอ้ยเห็นพออยากเท่าแล้วพี่น้องเลย สุดสุดท้ายอยากกินแล้วบ่นี่ นี่ครับผมพี่น้อง นี่ ครับฝั่งหนึ่ง นะครับดอกใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ยโอ้ย สะอ่อนเห็ด เพราะก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ เกี่ยวห้อยเก่าเพิ่น
พุ่นน่ะ
แต่ดอกใหญ่ๆสะอ่อนครับ
งาม
นี่ครับพี่น้อง อืม
โอ้สิ
บ่แม่น
โอ้ย
นะครับ
นี่นี่ งามงามงาม สามสี่ห้า
หาหน่วย
หาหน่วยบักใหญ่
ครับพี่น้องมันดูจั่งสิไหม นี่ก็ขึ้นมา ขอสามดอก
แม่ใหญ่เพิ่นลงมาว่าเพิ่นได้ห้าโลพุ่นเด้พี่น้อง
วัดเพิ่นได้หาโลไหมครับละโงกเหลือง
ระโงกเหลือง
ละโงกขาว
ระโงกขาว เราต้องย่างขึ้นไปอีกเด้อ สาวไก่ว่า มื้อใหม่เราจั่งมา
เป็นโคกบ่เคยมานี่แหละเพิ่นมาไต่เอาเบิดแล้ว อืมแต่ขาวจุนพูนเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องเคลียร์มันยาก
เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดเผาะ เฒ่าถ่าเท้าไกลแล้ว
เอ๊ะ
แข้งตาได้ <laughs> พอเพชรมันสูง
โอเค
<laughs> ก้มลงก็ ทางตายากอีกเด้อนี่
หลายหน่วยใหญ่อยู่ติ อ๋อ
ครับ
เห็ดเผาะอยู่ทางใต้พี้เดะ
เบิ่งเบิ่งผลงานพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ พูดน่ะ ปาดโธ่ ตาสะอ่อน
เห็ดเผาะอยู่ข้างล่าง
พออยู่ข้างล่าง หืม
ปิดไว้เดี๋ยวเพิ่นสิรู้
กระตาหน่อยก็ให้มันเต็มเนี่ยถอมือนี่ แตกขาวจุนพูนเลย
อืม
เนาะ นี่นะ พูดนะ
งามแฮง
โอ้นี่เด้อผู้ใดมักหนัง หนังเป็นหนังแล้วครับเป็นหนังแท้แล้วบาดนี่ ครับ พี่พี่สาวไป
บ่ได้คิดว่าสิมาซ้ำเลยติ
ไม่ได้คิดว่าสิมา มาซุ่มบังคิดฮอดเฮ็ดละโงกว่าซั่นสาวไกว่า หามันออกว่าซั่น
มาฮอดก็จ๊ะเอ๋พอดีเลย
ครับผมพี่น้อง คลิปนี้บ่าวตองกับสาวไก่กับศิลาพี่ลาน้องละเด้อพี่น้องเด้อ พ่อละครับสี่โมงกว่าละครับ
ประมาณ
ผลงานครับละโงกครับทั้งล่างก็เป็นเห็ดเผาะ
พอประมาณเจ็ดขีดนี่แหละ
เห็ดเผาะกับหกเจ็ดขีดเนาะ
พี่น้องเบิ่ง
เอา
เห็ดเผาะ
ห้าขีดนี่แหละคือนี่ครับเห็ดเผาะ ห้าขีด
เดี๋ยวมันหน่วยใหญ่
เป็นไง
เห็ดเผาะกันไม่เก็บก็ได้เรื่อยๆอยู่พี่น้อง
ครับ มันอยากเฒ่าแล้วครับก็เลยบ่อยากเก็บไปครับมันหยาบ <laughs> สาวไก่ว่าตั้งใจมาหาละโงกว่าซั่น อ๋อ สมใจเพิ่นอยู่ดอกครับ ใจเพิ่นอยากมาอยู่ <laughs> คันมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด
แหน่บ่มาเลยพี่น้อง้
อ
ส่ำหน้า ส่ำหน้าสาวไก่โลดงามคัก
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมคลิปนี้ก็บ่าวต๋อมก็ กับสาวไก่กับผ้า มาหาเลาะหาเก็บเห็ดม่วนคักอยู่ครับมื้อนี้ครับ เอาลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้แล้วเนาะ
จ้ะ
ไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เราชมคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ คุ้มครับม่วนครับ <laughs> เยี่ยมเลยครับมื้อนี้